สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเปิดไพ่ในหัวข้อ Message to you today นะคะ ข้อความถึงคุณในวันนี้ เรามาดูกันเลยนะคะว่าข้อความถึงคุณในวันนี้คืออะไร ไพ่ใบแรกกระเด็นออกมาเลยนะคะ My beloved สุดที่รักของฉัน ผู้เป็นที่รัก แม้ว่าเราจะแยกกันจากกันทางกาย แต่ฝ่ายวิญญาณเรากลับเป็นหนึ่งเดียวกัน เพราะความรักอยู่เหนืออากาศ อยู่เหนือเวลา และไม่มีอะไรที่หายไป ข้อความถึงคุณเลยนะคะ สุดที่รักของฉัน โอเค เรามาดูกันนะคะว่าข้อความถึงคุณในตอนนี้มีอะไรอีก ปล่อยให้ความใกล้ชิดระหว่างคุณ แต่ก็ให้พื้นที่กันและกันด้วย ความรักไม่จำเป็นต้องเรียกร้องอะไร ไพ่ทั้งสองใบนี้ บอกได้เลยว่าเป็นรักที่ long distance love ค่ะ ไพ่ใบแรกแม้ว่าเราจะแยกกันทางกาย คุณไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่คุณมีความเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณ เพราะเขาบอกว่าจิตวิญญาณนั้นเป็นหนึ่งเดียวกันนะคุณทั้งคู่นะคะ ไม่ว่าจะอย่างไรในตอนนี้นะคะ ความใกล้ชิดที่จะเกิดขึ้นในระยะใกล้นี้ แต่ให้คุณนั้นมีความผ่อนคลาย relax นะคะ ความรักไม่จำเป็นต้องเรียกร้องอะไร soulmate ค่ะ เนื้อคู่ของคุณอยู่กับคุณแล้วในจิตวิญญาณ เชื่อในสิ่งนี้แล้วสิ่งนี้จะปรากฏเด่นชัดทางร่างกาย physical touch นะคะ การเชื่อมต่อกันทางดวงจิต ระวังสิ่งที่คุณกำลังนำเสนอ คุณสมบัติที่คุณชื่นชมในกันและกัน คือคุณสมบัติที่คุณทั้งคู่มีเช่นเดียวกันนะคะ ยิ่งเป็นสิ่งที่คุณไม่ชอบ ก็คือภาพสะท้อนของคุณเอง อย่างเช่นว่าไม่ชอบอะไรอย่าทำกับเขา แม้แต่กระทั่งความคิดที่คุณมีต่อกันและกัน สิ่งใดที่คุณไม่ชอบนะคะ แม้แต่จะเป็นเรื่องที่คุณไม่รู้ว่าเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะคะ อย่าทำให้กันและกันไม่สบายใจ สิ่งใดที่คุณไม่ชอบ อย่าทำกับเขา สมดุลค่ะ ความรักไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตกลงเพียงเพื่อผลประโยชน์เสมอไป ความสัมพันธ์ที่ดีคือความสัมพันธ์ที่สนับสนุนและให้เกียรติกันและกัน ไพ่ใต้สำรับนะคะ ลองนึกภาพความคิดที่ไม่พึงประสงค์ทั้งหมดของคุณสลายหายไปเป็นแสงสว่าง แล้วสร้างพื้นที่ใหม่ๆเพื่อความเป็นไปได้เพื่อความสุขในชีวิตของคุณ ข้อความถึงคุณในตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นสถานการณ์ของคู่รักที่มีประเด็นกันบางอย่าง ในเรื่องของความคิดทัศนคติหรือในตอนนี้คุณอาจจะมีเรื่องอะไรที่ไม่เข้าใจกันนะคะ ที่จะต้องปรับความเข้าใจแล้วก็จะต้องปรับในเรื่องของความคิดนะคะ mindset ของตัวเองด้วยนะคะ ไม่ใช่เรื่องที่ปรับอยู่ฝ่ายเดียว จะต้องเป็นที่คุณและเขาเลยทั้งคู่เลยนะคะ มีการเชื่อมโยงกันทางดวงจิตนะ เป็นคู่รักคู่จิตวิญญาณค่ะ เป็น soul connection เรามาดูกันนะคะว่าข้อความถึงคุณวันนี้ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นสถานการณ์ของใครหรือใครที่เขาส่งข้อความมาหาคุณนี้ เขาต้องการจะบอกอะไรกับคุณอีกนะคะ สถานการณ์ของคุณทั้งคู่ค่ะ Four of Cups การรอคอยและ Devil พลังงานการรอคอยที่ยาวนานหรือการรอคอยมาสักระยะหนึ่งแล้ว คนที่เขาคิดมากเรื่องคุณผูกติดอยู่กับคุณ คนที่ไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้เลย มี สภาวะอารมณ์ที่คิดถึงคุณทั้งวันน่ะนะคะ รอคอยแค่คุณแล้วคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเลย เหมือนคุณอยู่กับเขาในทุกๆที่ทุกๆลมหายใจ นะคะ สถานการณ์นี้เป็นเช่นไรต่อไป Queen of Cup ค่ะ คุณเป็นที่รัก คุณเป็นที่รัก คุณใจดี คุณน่ารัก คุณเข้าอกเข้าใจเขาและนี่ค่ะ Queen of Cup เธอผู้เลอค่า คนที่มีจิตใจเมตตากรุณาปราณีนะคะ เป็นที่รักของเขา Four of Swords การพัก การหยุดนิ่ง การนิ่งๆ เงียบๆกันไป ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้พัฒนา นะคะ การหยุดนิ่งเงียบกันไป Seven of Pentacles การรอคอย รอคอยผลผลิต รอคอยสิ่งที่ทำลงไป รอดูสถานการณ์ ในตอนนี้เหมือนเป็นประเด็นของคู่รักที่ความสัมพันธ์ดูจะนิ่งๆไปนะคะ เขากำลังดูเชิงอยู่ แต่ใดๆแล้วคุณได้ความรักแน่นอน คุณที่ชมคลิปนี้นะ 1ถ้วยค่ะ รักแท้ คุณมีรักแท้ คนที่เขาอยากจะหยุดชีวิตไว้ที่คุณ คนที่เขารอคอยคุณได้ ในตอนนี้เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่คุณพัฒนากันมามากกว่า 7 เดือนละ 7 เลข 7 ขึ้นไปเลยค่ะ 7 เดือนขึ้นไปนะคะ 7 สัปดาห์ก็ได้ 7 วันก็ได้นะคะ ใดๆแล้วเนี่ยคุณเป็นที่รักแน่นอน คุณได้ความรักแท้ของเขามาแล้ว อัศวินคนนี้แหละที่อยากจะหยุดพัก อยากจะหยุดอยู่ที่คุณแล้ว เนี่ยนะคะ หยุดตรงนี้ที่เธอ 4 ดาบ Five of Pentacles พลังงาน 5 เหรียญช่วงนี้ออกมาบ่อยมากเลยนะคะ ถ้าสังเกตทุกๆคลิปที่เราเปิดเนาะนะคะ 5 เหรียญ คนที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินในตอนนี้นะคะ นะ แล้วปัญหาของเขากำลังรอคอยการแก้ไขอยู่นะคะ ที่เขาหยุดนิ่งเงียบไปตอนนี้ที่เขายัง take action ไม่ได้เป็นพลังงานของอัศวินที่วางดาบลงแล้วเนี่ย และมีความรักของคุณโฮใจเขาอยู่เนี่ย ความรักของคุณลายล้อมไว้ที่เขา นั่นเพราะว่าคนคนนี้เขามีประเด็นในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินมีปัญหาเขารอคอยอยู่เนี่ย 7 เหรียญคือการรอคอย รอคอยผลผลิต รอคอยสิ่งที่ได้ลงทุนไป Six of Swords การเดินทาง เขาอยากเดินทาง ไพ่ใบนี้เป็นตำแหน่งของอนาคตอันใกล้ด้วย คุณกำลังจะได้เจอกัน รักทางไกลคนนี้แหละค่ะ รักที่คุณมีการเชื่อมต่อกันทางจิตวิญญาณ ช่วงนี้คุณรู้สึกร้อนวูบวาบ ภายในร่างกายของคุณ คุณจะต้องปรับ balance ในเรื่องของความคิด เพราะคุณส่งพลังงานถึงกันได้ นะคะ ดังนั้นแล้วสิ่งที่คุณคิด ใดๆก็แล้วแต่ต่อให้จะยังไม่เกิดขึ้นจริง แต่เพียงแค่คุณคิด อาจจะเกิดขึ้นในไม่ช้ากับเขา แบบนั้นก็ได้นะคะ ก็ขอให้คิดในแง่บวกอยู่เสมอนะคะ คิดดีต่อกันอยู่เสมอ คนคนนี้มีประเด็นในเรื่องของการรอคอย รอคอย material นะคะ รอคอยเงิน รอคอยปัจจัย ในตอนนี้เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณค่ะ มีความรักที่จริงจังนะคะ คนคนนี้เขาเตรียมรากฐาน เตรียมครอบครัว เตรียมพร้อมที่จะสร้างครอบครัว Justice ถูกกำหนดมาแล้ว เขาเลือกคุณ คุณเป็นผู้ที่ถูกเลือกค่ะ Justice ไพ่ของชาวลัคนาราศีตุล คนคนนี้เขา เลือกคุณแล้วนะ ทุกอย่างเนี่ยตัดสินแล้วเป็นคำพิพากษาสุดท้ายเลย Justice ใช่เลยค่ะ เขาอยากมามอบความยุติธรรมให้กับคุณ เขาอยากที่จะทำให้คุณมีความสุข หนึ่งดาบความชัดเจน ชัดเจนค่ะ เป็นคุณแน่นอน คลิปนี้คุณคือผู้ที่ถูกเลือก คุณได้หัวใจเขาไปครองแล้วทั้งดวงเลย ทั้งหัวใจเลยคนคนนี้ต้องการหยุดอยู่ที่คุณ ความพยายาม คุณรู้ไหมคะ ภายใต้การหยุดนิ่งการพักนิ่งๆกันไปเนี่ย เบื้องหลังเขาพยายามมากมาย เขาทำทุกสิ่งทุกอย่าง นะ เนี่ย การเตรียมตัวสร้างครอบครัวนะคะ คุณอาจจะไม่รู้นะว่าเขาทำอะไรลงไปบ้าง เขาลงทุนไปมากมายกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่แต่ละใบอยากจะสื่อสารอะไร Queen of Cups อยากบอกอะไรกับคุณ Nine of Pentacles คุณเป็นคนโสด เป็นพลังงาน feminine ที่โสดแต่มีคนในใจ โสดแต่ว่ามีคนที่รักอยู่เป็น the one เป็น true love ของคุณ พลังงานของการแต่งงานค่ะ Four of Wands ถึงสถานะคุณในตอนนี้จะเป็นอิสระ คุณจะยังไม่ได้มี commitment ที่ชัดเจน แต่คุณมีคนที่เขารักคุณมากๆ คนคนนี้เนี่ยแหละ คุณมีคู่แท้แน่นอน 1111 นะคะ Four of Wands ไพ่ของ Twin Flame Justice ใช่เลยผู้ที่ถูกกำหนดมาให้เป็นคู่กัน คุณใช้ชีวิตโสดมานานแล้ว หลายปีแล้ว 9 เดือนก็ได้ 9 ปีก็ได้นะคะ นานมากก็แล้วกัน นะ แล้วคุณรอคอย คุณไม่ซีเรียสที่จะรอคอย คุณรอได้ ขอให้คุณได้เจอคนที่ใช่จริงๆ คนที่เป็นหนึ่งถ้วย รักแท้ ชัดเจนของคุณหนึ่งดาบ แล้วนี่แหละค่ะ อัศวินคนนี้แหละ เนี่ย คนทางไกลคนนี้เนี่ยค่ะ คนที่มีปัญหาเรื่องการเงิน คนที่รอคอยอยู่ คนคนนี้แหละค่ะ เนี่ย คู่ของคุณนะ เขาอยากแต่งงานกับคุณ Hangman รอคอย โอ้โห คนคนนี้รอคอยคุณมานานเช่นกัน ไม่ใช่แค่คุณคนเดียว สถานการณ์ทั้งคู่นะคะ คุณเติบโตมามีลักษณะที่คล้ายกันเลย พลังงานของฝ่ายหญิงจิตใจดี พลังงานของผู้ชายเป็นพลังงานของอัศวินที่อยากจะพักแล้ว อยากจะหยุดนิ่ง หยุดหัวใจไว้ที่คุณแล้ว ในตอนนี้มีการรอคอยกันเกิดขึ้น The Hangman รอคอยอย่างคิดถึงโหยหาคะนึงหา เอาออกจากหัวไม่ได้เลย เขาคิดถึงคุณมาก เขาอยากอยู่กับคุณ เขาอยากใช้ชีวิตกับคุณ เขาอยากจะอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่าค่ะ Four of Swords อยากบอกอะไร Four of Swords การพูดคุยสื่อสาร ไพ่ใบนี้คือ8ไม้เท้านะคะ การสื่อสารทางไกลหรือการเดินทางมาแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันแบบด่วนจีรวดเร็วนะคะ การสื่อสารแบบรวดเร็วด้วยก็ได้ Knight of Pentacles เดี๋ยวจะมีการสื่อสารมาค่ะ พอ Knight of Pentacles เนี่ยก็คือการมอบความรักนะคะ การขอความรักแต่ไม่ใช่รวดเร็วหรอก ต้องรอคอยกันสักนิดหนึ่งนะคะ ในช่วงนี้เนี่ย คุณกับเขาอาจจะนิ่งๆเงียบๆกันไป จากที่เคยคุยกันบ่อยๆ แต่ส่วนใหญ่คุณจะมีการพูดคุยกันผ่านทางสื่อโซเชียลนะ 8ไม้เท้าเนี่ยนะคะ The Moon เขาคิดถึงคุณมากๆเลย คนคนนี้คิดถึงคุณโหยหา เอาออกจากหัวไม่ได้ ถึงความสัมพันธ์นี้จะไม่ได้ชัดเจนเปิดตัวแบบให้โลกรู้แบบนั้น แต่คนคนนี้คิดถึงคุณมากเลยค่ะ คุณทั้งคู่มีกันและกันอยู่ในใจ ไม่ต้องเปิดเผย ไม่ต้องรู้ว่ารักกันแบบไหน ไม่ต้องหาคำไหนมาอธิบาย แล้วรักกันมากๆ คิดถึงกันมากๆ เขาคิดถึงคุณมากเลยนะคะ 7เหรียญค่ะ ไพ่7เหรียญอยากบอกอะไรกับคุณ Two of Cups True Love รักแท้ คุณเจอแล้วเนี่ย คู่แท้ของคุณ รักสุดท้ายของคุณเนี่ยแหละค่ะ ที่จะได้อยู่กับคุณไปจนชั่วชีวิตเลยนะ True Love และ Four of Cups นี่ไง ไพ่ที่เราเปิดออกมาตอนแรกนะคะ เขารอคอยแค่คุณ คุณรู้ไหมว่าคุณคือคนที่เขาตามหามานานแสนนาน คุณคือคนที่ใช่ คนที่เขารู้สึกว่านี่แหละ คนนี้แหละ เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่เขาตามหา เป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ Queen of Wands พลังงาน feminine นะคะ หากคุณนะคะ เป็นพลังงาน feminine คุณทำงานเก่ง คุณมีเสน่ห์ คุณเฉิดฉาย คุณมีเสน่ห์ต่อใจเขามากเลย คุณมีแรงดึงดูดกับเขามหาศาล นะ แล้วคนคนนี้เฝ้ารอคอยแค่คุณไม่มองใครเลยค่ะ ไพ่ Four of Cups เนี่ย คือไพ่ของคนที่รอคอยแค่หนึ่งถ้วยหนึ่งเดียวของเขาเนี่ย การรอคอย Hangman เขารักคุณคนเดียวนะ คุณเป็น The One เป็นหนึ่งเดียวในหัวใจเขา เป็นรักแท้ของเขาค่ะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง คุณเป็นคนมีเสน่ห์ เป็น working woman คุณเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่รู้ทันคน แล้วก็เป็นคนที่มีเซนส์ด้วย หน้าตาดีนะคะ หน้าตาดีด้วย ครบเครื่องเลย คุณ perfect สำหรับเขาคุณ perfect มาก คุณเป็น the best ของเขา หนึ่งถ้วยอยากบอกอะไร ไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ Seven of Cups คนคนนี้เขามีฝันมากมายที่อยากจะทำร่วมกันกับคุณ อยากจะทำความฝัน อยากจะพาคุณไปในที่ที่คุณอยากไป อยากจะสานฝัน อยากจะอยู่ด้วยกันกับคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากได้ เขาอยากจะเนรมิต อยากจะสรรหามาให้คุณ หากในกรณีก่อนหน้านี้คนคนนี้เคยมีช้อย มีตัวเลือก มีทางเลือก ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ ตัดทิ้งหมดเลย เหลือแค่หนึ่งถ้วยและสี่ถ้วย การรอคอย สี่ถ้วยเนี่ย คนรักของคุณเขาก็เป็นคนมีเสน่ห์ แต่ว่าในขณะนี้ต่อให้จะมีใครมายื่นเสนอถ้วยให้เขามากมาย เขาไม่สนใจ เพราะเขามีหนึ่งถ้วยที่เขารอคอยอยู่แล้วเนี่ย The One ของเขา นะ ไม่ว่าคนคนนี้นะคะ ก่อนหน้านี้จะมีตัวเลือกหรือเป็นคนที่มีคนเข้าหาเขามากมายแค่ไหนก็แล้วแต่ คุณคือ The One คือ first priority ของเขาค่ะ Page of Wands เขามี passion กับคุณมากเลยเวลาเขาอยู่กับคุณแล้วเขาเป็นตัวของตัวเอง เขารู้สึกว่าเขาไม่ต้องใส่หน้ากาก เขาไม่ต้องปั้นหน้า เขาไม่ต้อง act เขาไม่ต้อง keep look ไม่ต้องเก็บทรง อยู่กับคุณแล้วเขาเป็นตัวเองสบายสบายสบายมากเลย chill มากเลยอยู่กับคุณ The High Priestess คุณมีเสน่ห์ต่อใจเขามากเลยคุณรู้ไหมคะ คนคนนี้หลงเสน่ห์คุณ เพราะคุณลึกลับ ไพ่ The High Priestess เป็นราชินีพระจันทร์ที่มีเสน่ห์มากที่สุด มีเสน่ห์ งดงาม แล้วก็คาดเดาไม่ได้ คุณเป็นคนที่เขาไม่รู้เลยว่าวันนี้คุณจะเป็นยังไงนะคะคบกับคุณเหมือนเล่น roller coaster น่ะนะ แต่ไม่ใช่อารมณ์แปรปรวนแบบนั้น แต่เพราะคุณเป็นคนแบบนี้แหละ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณโฟกัสอยู่กับงานมากกว่าที่จะสนใจเขา แต่คุณก็รักเขาไม่ได้ทอดทิ้งอยู่เคียงข้างนี่แหละนะคะ เพราะไพ่พลังงานของ Queen of Cup ใบแรก คุณเป็นคนใจดี อีกนัยหนึ่ง ความเจ้าเสน่ห์ของคุณก็มีเหมือนกัน แล้วมีมากด้วย นี่แหละค่ะ คุณรู้ไหมเนี่ยเสน่ห์ของคุณ คุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคนที่ไม่ผูกมัดตัวเองกับอะไร 9เหรียญนะคะ ราชินีถ้วยใจดี แล้วก็เป็นอิสระในตัวเอง independent มั่นใจในตัวเอง Queen of Wands มีงาน มีการทำแบบที่โฟกัสอยู่กับงาน แล้วคุณก็ไม่ได้เป็นคนงอแงนะ แล้วคุณรักความยุติธรรมด้วย คุณทำอะไรแบบเท่าเทียม ทุกอย่างเลยคุณครบเครื่องคุณ perfect เขาเคยบอกคุณหรือเปล่าว่าคุณ perfect มากๆสำหรับเขา คุณดีที่สุดเลยแล้วคนคนนี้หลงเสน่ห์คุณถอนตัวไม่ขึ้น The High Priestess คุณมี sense ด้วยนะคะเนี่ย คุณเป็นคนมี sense นะคะ เป็นพลังงานของราชินีพระจันทร์และ Queen of Wands ที่เป็นคนที่มีความเฉิดฉายในตัวเอง มีออร่า มีเสน่ห์ คุณมีcharisma น่ะ คุณมีเสน่ห์จากข้างใน จากบุคลิก จากคำพูด จากการสื่อสาร จากการวางตัวของคุณ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่ Five of Pentacles ไพ่ห้าเหรียญอยากบอกอะไร Two of Wands คนคนนี้เขารอคอยอยู่ รอคอยที่จะเจรจาเรื่องการเงิน หรือคุณกับเขาพูดคุยสื่อสารกันเรื่องการเงินอะเนี่ยนะคะ การสื่อสารการรอคอยแล้วก็ในเรื่องของการเงินที่มีปัญหาอยู่นี่ไง Six of Pentacles มาจริง ๆด้วยนะคะ การมอบให้การอุปถัมภ์การดูแลการพึ่งพาอาศัยกันและกัน คุณมีการพูดคุยสื่อสารกันในเรื่องของการเงินอะช่วยเหลือกันนั่นแหละค่ะ มีการให้และรับแบ่งปันกัน แบ่งปันช่วยเหลือกัน ให้พ้นสถานการณ์ที่ยากลำบากนะคะ Two of Pentacles เนี่ยเหมือนคุณช่วยเขาบริหารในเรื่องของการเงินน่ะ คุณทำให้การเงินเขา flow ขึ้นน่ะเนี่ยค่ะสองเหรียญก็คือการหมุนเวียนนะคะ คุณมีการช่วยเหลือกันเรื่องการเงิน Six of Swords อยากบอกอะไร เขาอยากเดินทางมาหาคุณนะคะเนี่ยนะ Six of Swords Page of Cup การตามง้อ การขอความรัก การสารภาพรัก Queen of Pentacles คุณเป็น the one เป็นคนเดียวในหัวใจเขาค่ะ เขารักคุณคนเดียว เขาจะมาง้อคุณ เขาจะมาหาคุณ เขาจะมาขอความรักจากคุณ The Empress เธอผู้เป็นที่รักนะคะ เธอผู้เป็นที่รัก เธอคนเดียวเลยนะคะ คุณเป็นคนที่เขาหมายมั่นปั้นมือไว้ คุณเป็นภรรยาในอุดมคติเป็นศรีภรรยา Empress ผู้ที่เลอค่า ผู้ที่เพียบพร้อมทุกอย่าง คุณมีค่าคู่ควร แล้วคุณเป็น The Empress ราชินีของราชินีทั้งปวงเป็น The High Priestess คนที่เข้าใจในเรื่องของจิตวิญญาณ อย่างรู้ใจเขาลึกซึ้ง คนที่มีเสน่ห์ทำงานเก่ง คนที่จิตใจดี คนที่เฉิดฉายเป็น9เหรียญ คุณดูสิ คุณเพียบพร้อมและราชินีเหรียญ โอ้โห พลังงานคุณที่เข้าชมคลิปนี้ค่ะ Feminine คุณ อลังการมากเลย พลังงานคุณอลังการมากเลยอะนะ แล้วนี่จะไม่รักคุณได้ยังไงคะเนี่ย มาหมดเลยนะ สี่ไม้เท้า2ถ้วยนะคะ Twin Flame 100% นะ ช่วงนี้พลังงาน Twin Flame รุนแรงมากเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะ Three of Pentacles คนคนนี้เขามีการปรึกษาครอบครัวเรื่องคุณแล้วนะ คุยกับคุณพ่อคุณแม่แล้ว คุณโดดเด่น คุณเฉิดฉาย คุณมีพลังงานของการเยียวยารักษา คุณเป็น starseed นี่นะ นี่มีภารกิจบนโลกนี้ช่วยเหลือผู้คนนะคะคุณนะ เป็นคนที่อย่างรู้ เป็นพลังงานการเยียวยารักษา ทำงานเกี่ยวกับเยียวยารักษาคนได้นะคะ ช่วยเหลือผู้คนได้นะนี่ ถ้าคุณทำงานออนไลน์คุณจะเด่นดังโดดดัง มีชื่อเสียงค่ะ โดดเด่นมากๆเลย The Star คุณหน้าตาดีด้วย โอ้ คนชมคลิปนี้คุณหน้าตาดีและมีเสน่ห์มากเลย The Empress เนี่ย จังหวะนี้พร้อมเป็นแม่คนแล้วด้วยนะคะ <laughs> โอเคละ เอาเป็นว่าเรามาคุยกันในเรื่องของความสัมพันธ์กันเลยกันเนาะ ในอนาคตคุณตัดสินใจเอาเองเลยนะคะ นะ แต่ละช่วงวัย แต่ละช่วงอายุของแต่ละคนก็ต้องดูกันนะคะว่าพร้อมหรือเปล่า แต่พลังงาน The Empress เนี่ย เป็นพลังงานของแม่ นะคะ The Star คุณโดดเด่นมากๆเลยนะคะ The Devil เขาหลงเสน่ห์คุณสุดๆสุดๆถอนตัวไม่ขึ้นแล้ว กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดิน ต่อไปก็ไปไม่ถึง โอ้ คนนี้เขาหลงเสน่ห์คุณหัวปักหัวปั๊ม The Star พลังงานของชาวกุมนะคะ Devil พลังงานของชาวมังกร The Empress คนวันศุกร์นะคะ Justice ตุลเหมือนกันนะคะ The Moon ให้ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ โอ้โห พลังงานคุณน่าจะไม่รู้นะว่าสิ่งที่เขาคิดกับคุณน่ะ ลึกซึ้งมากมาย คนคนนี้เพ้อฝันถึงคุณเลยนะคะ เก็บภาพคุณไปฝันว่าเวลาที่ได้อยู่ร่วมกันกับคุณเขาจะทำอะไรอะไรอะไร เขาน่าจะเคยบอกคุณด้วยนะ ความฝันที่เขามีต่อคุณนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของทางกายภาพด้วยเนี่ย พลังงานของ fertility เลย สภาวะเจริญพันธุ์เนี่ย แบบนี้ใช่เลย คุณมีเกณฑ์มากเลยเนี่ย The Sun มาหมดเลย ดูคุณดูสิคะ พระจันทร์พระอาทิตย์ ทั้งพลังงานความลุ่มหลงความหลงไหล The Star ความสมหวังการเยียวยารักษา The Star สมหวังแน่นอน คุณเป็นความสุขหนึ่งเดียวของเขา มีเกณฑ์ด้วยที่จะมีลูกนะเนี่ย The Sun นะคะ ลูกชายได้นะ The Star พลังงานถ้าคุณมีบุตรนะ บุตรคุณก็เป็นเด็กคริสตัลนะคะ เนี่ย พลังงานของ Star Seed อะ Twin Flame ที่มีภารกิจมาเป็นครอบครัวกันและให้กำเนิดเด็กคริสตัลค่ะ เด็กคริสตัลใช่เลยนี่ The Sun มาแล้วมากระโดด นะ มากับเด็กน้อยด้วยเนี่ย นะคะ The Devil โอ้ สุดยอดเลยพลังงานนี้ ไพ่ Justice อยากบอกอะไรค่ะ คุณคือผู้ที่ถูกกำหนดมาแล้วไพ่ Justice ไพ่ชาวตุลและเดือนตุลาด้วยนะเดือนนี้นะคะ ขออภัยนี่ Knight of Swords การ take action คนคนนี้เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไปแน่นอน Three of Swords นี่ตอนนี้นะคะ หากมีเรื่องที่ทำให้เสียอกเสียใจกัน มีประเด็นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณตัดสินเขานะคะ ให้เขาเจ็บปวด หรือตอนนี้คนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดนี่แหละ เขากำลังจะ take action The Wheel of Fortune และนี่คือเป็นคำสั่งของโชคชะตาค่ะ ฝืนไม่ได้แล้วเนี่ยนะคะ The Wheel of Fortune กงล้อที่เปลี่ยนแปลงไป คนที่เคยทำให้คุณอกหักเสียใจ หรือคนที่ในตอนนี้เสียใจอยู่กำลังเสียใจแล้วคิดถึงคุณอกหักตรอมใจ นะ พลังงาน The Devil เนี่ยตัวเขาอาจจะมีความปรารถนากับคุณขั้นลึกขั้นสุดเลยนะคะ สุดๆเลยนะคะ หนึ่งดาบอยากบอกอะไรกับคุณค่ะหนึ่งดาบ The Tower ตัดจบกันไปแบบกระทันหันได้นะ หรือสิ่งที่คุณกำลังจะได้พบเจอนั้นเนี่ยแหละ คนที่อยู่ห่างไกลกัน คนที่มีประเด็นกันในเรื่องของการทำให้เสียใจอะไรก็แล้วแต่สามดาบที่จะต้องอยู่ไกลกัน การถูกตัดสินบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะตัดเขาหรือมีประเด็นบางเรื่องบางราว แล้วจบกันแบบกระทันหัน คุณรู้ไหมคะ ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะได้ ก็กระทันหันเช่นกันนะ คนที่คุณตัดจบกันไปแบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วตอนนี้คุณรู้ไหมว่าใจเขาปวดร้าวแสนสาหัส หัวใจเขา สั่นระลิกไปหมดเลยค่ะคุณ เนี่ยไพ่ของการตัดจบกันไปเลยตอนนี้ดูสิคะไพ่เก้าถ้วย ปกติไพ่เก้าถ้วยต้องเป็นคนโสดที่เฉิดฉาย แต่ทำไมไพ่เก้าถ้วยนี้ นั่ง ดูสิคะนั่งซึมกระทือเลยอ่ะ คุณดูสิ เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึก ไม่ไว้ใจในความรัก เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกหวาดระแวงด้วยความที่เขาเป็น Devil และความที่เขาหน้าตาดี คนคนนี้หน้าตาดีนะ หน้าตาดีแล้วก็มีเสน่ห์มากเลยดึงดูดมากด้วยนะคะ และจริงๆแล้วเนี่ยไพ่นะ ถึงจะเป็นสามดาบแต่ออกมากับ Justice แล้วก็อัศวินถือดาบ คุณเข้าใจผิดอะไรเขาหรือเปล่าเนี่ย เป็นเพราะเขาหน้าตาดีเฉิดฉายแล้วมีเสน่ห์แล้วคุณทำไมถึงจบกันแบบนี้อ่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไพ่ออกมาทำไมถึงเกิดในกรณีนี้ขึ้น พวกคุณมีในเรื่องของ อารมณ์แปรปรวนนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะ คุณต้องพูดคุยกันแล้วล่ะนะคะ เดี๋ยวมาดูกันความพยายามอยากบอกอะไร เจ็ดไม้เท้าเขาจะทำอะไร Ten of Wands ค่ะ เดี๋ยวเขาจะแสดงให้คุณเห็นว่าเขารักคุณมากมายแค่ไหน Page of Pentacles ความรักที่เขามีให้คุณนั้นเป็นความรักที่ไร้เงื่อนไขและบริสุทธิ์ เดี๋ยวคุณจะได้รับการสารภาพรักและนี่ไง Six of Wands สำเร็จแน่นอน เดี๋ยวเขาจะพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็น เดี๋ยวเขาจะพิสูจน์ตัวเองให้คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณคิดที่คุณตัดจบกับเขาไป ไม่ว่าเรื่องอะไรที่ทำให้เขารอคอยหรือคุณรอคอย ทุกสิ่งทุกอย่างทุก ๆ ประเด็นที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะทำให้คุณดู ว่าเขารักคุณมากมายเท่าไหร่เนี่ย10ไม้เท้า คนคนนี้นะ จากที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากคุณนะคะ และอาจจะทำให้คุณเข้าใจผิดบางเรื่องบางราวที่เกิดขึ้น แล้วตอนนี้ต่างคนต่างโสดแล้วจบกันไปแบบกระทันหัน หันหลังกันไปไม่คุยกันอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวคนคนนี้เขาจะทำงานหนักในความสัมพันธ์ เพื่อให้คุณรู้ว่าความรักที่เขามีนะมีให้แค่คุณคนเดียวแล้วนี่ Six of Wands ไพ่ของชัยชนะและ Victory ค่ะ ใต้สำรับ Three of Cups การ reunion 100% นะคะ เป็นพลังงานของคนที่อยากจะกลับมาหาคุณ คนที่อยากจะพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็นและ Four of Pentacles ความหวงแหน ความหึงหวง เขาไม่ยอมปล่อยคุณหรอกนะคะ The Strength เนี่ยเขายอมคุณด้วย คนคนนี้ มีเท่าไหร่ให้คุณหมดทั้งใจเลย พลังงานของฝ่าย masculine เนี่ยยอมนะคะ ตัวเขาเนี่ยนะรักคุณมากแล้วหวงแหนคุณสุดๆเลยคุณรู้หรือเปล่านะ คุณเป็นที่รักนะคะ คุณเป็นสุดที่รักของเขา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักของคุณ message ในวันนี้คืออะไร ข้อความถึงคุณความรักของคุณในวันนี้ ความรักนี้จะเป็นเช่นไรต่อไป Closer ประตูที่ปิดลง ความสัมพันธ์ที่คุณตัดจบที่ปิดกันไปสุดท้ายคุณดูนะ ปิดประตูบานหนึ่ง ประตูบานใหม่ก็เปิดออกแล้วการแต่งงานเลยค่ะ ความสัมพันธ์คุณก้าวกระโดดมากเลย ปิดประตูความสัมพันธ์เดิมๆ สิ่งที่เคยคลุมเครือการรอคอยต่างๆ ความห่างไกลสิ้นสุดลงแล้ว ปิดประตูลงแล้วนะคะ รถ ambulance ก็มาด้วยนะคะ โอเค ไพ่ wedding ค่ะ ยกระดับความสัมพันธ์ของคุณขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ถึงไพ่จะเป็น wedding นะ แต่ว่าคุณต้องดูบริบทของคุณในตอนนี้นะคะ ว่าคุณกับเขาคบหากันอยู่ในขั้นตอนไหน ถ้าคุณยังไม่เคยมี commitment กัน หลังจากนี้คุณจะได้เป็นแฟนกัน คบหากันพูดคุยถึงอนาคตอย่างจริงจัง ถ้าคุณคบหากันเป็นแฟนแล้วเป็นคนรักกันแล้ว เรียกกันเป็นคนรักแล้ว เคยคุยเรื่องอนาคตกันแล้ว แล้วตอนนี้มีประเด็นปัญหาให้เลิกลาจบห่างหายกันไป เดี๋ยวเขาจะกลับมา แล้วจะคุยกันเรื่องการแต่งงาน คือความสัมพันธ์คุณจะค่อยก้าวไปก้าวไป ต้องดูว่าก่อนหน้าที่จะมีเรื่องนี้ ความสัมพันธ์คุณ commitment คุณเนี่ยอยู่ในระดับไหนนะคะ Toxicity จบแล้วค่ะ ประตูที่ปิดลงนั่นคือความ toxic ต่างๆ วิบากกรรมทางความรักของคุณและเขาจบลงแล้ว Divine Timing เชื่อในเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์ให้คุณเชื่อในเวลาที่ถูกต้อง คุณกับเขามีเวลาที่ถูกกำหนดมานะคะ ของขวัญเนี่ย คนคนนี้คือของขวัญในชีวิตคุณ แล้วคุณเตรียมตัวด้วยนะ คุณจะได้รับของขวัญ สิ่งที่คุณเคยทำให้กับเขานะคะ เขาจะกลับมาตอบแทนคุณอย่างสาแก่ใจคุณเลยแหละนะ ความรักของชาวคลิปนี้นะคะ ชาวเราที่มาชมคลิปนี้จะเป็นเช่นไรต่อไปหลังจากนี้ ใดๆแล้วคลิปนี้ต้องขออภัยเสียงที่แทรกเข้ามาทุกอย่างเลยนะคะ แม้กระทั่งเสียงน้องหมาหรือเสียงรถ ambulance นะคะ โอเค เรามาดูกันนะ เชื่อไปให้ถึงจุดหมาย go the distance ไม่ว่าตอนนี้คุณอยากทำอะไร คุณทำเป้าหมายของคุณให้สำเร็จ แล้วคนรักของคุณก็เช่นกัน เขามีคุณเป็นเป้าหมายค่ะ not for you ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ดีสำหรับคุณทุกๆสิ่งทุกอย่างจะถูกเคลียร์หมดเลย ทุกๆอย่างจะถูกปิดลง อะไรที่ไม่ใช่ของคุณ ทุกๆอย่างจักรวาลกำลังจัดสรรเพื่อคุณ สิ่งที่ดีที่สุดกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ ของขวัญแลกเปลี่ยนนี่ไง คุณกำลังจะได้รับของขวัญแลกเปลี่ยน พลังงาน toxic นี้ที่เขาเคยเป็นเนี่ย devil ต่างๆนะคะ ที่ทำให้คุณต้องรอคอยหรือสิ่งใดๆที่ขมุกขมัวนะ เรื่องการเงินมีปัญหา เพราะในช่วงเวลานั้นยังไม่ใช่ของคุณ ยังไม่ถึงเวลาที่ดวงชะตาคุณจะเปิดนะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องรอให้ถึงจุดหมายก่อน ให้คุณเชื่อมั่นในเวลาที่ถูกต้อง แล้วคุณจะได้รับของขวัญในการรอคอย คุ้มค่าที่รอคอยแน่นอนนะคะไพ่ใต้สำรับมาถึงขอบแล้ว เห็นไหมคะ ถ้าพลังงานคลิปนี้นะคะ ถ้ามีคนที่จะจบกันไปนะ ถ้าจบได้จริงๆนะถ้าคุณไม่ใช่คู่แท้กันเนี่ยนะคะ เป็นไปได้เลย แล้วมีเกณฑ์มากๆด้วยว่าที่คุณจะได้จบความสัมพันธ์จริงๆ แล้วจะได้ไปเริ่มต้นใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่แบบที่เริ่มต้นใหม่กับคนคนนี้ ในอีก มุมหนึ่ง อีกตัวตนหนึ่งของเขาการเปลี่ยนแปลงก็ได้ หรือ เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะได้มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ ใต้ของใต้สำรับเนี่ยพูดความจริง truth be told พูดความจริงเนี่ยนะคะ นะคุณถ้า คุณกับเขามีความเข้าใจผิดอะไรกันสักอย่างนึงนะ เดี๋ยวคุณจะได้รับความจริงจากใจเขา เขาจะพูดความจริงให้คุณรู้นะคะ เขาจะพูดความจริงกับคุณนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเรามา สรุปกันที่สำรับนี้นะคะ ขอดู not for you คืออะไร พลังงาน not for you ไม่ใช่นะ มีคลิป คนที่มาดูคลิปนี้นะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ที่คุณสมหวังนะ ถึงพลังงานคุณจะใช่ในสำรับใดสำรับหนึ่งนะคะ แต่มีคนที่จบจริงๆนะ Death แล้วก็ Tower คือจบเลยนะคะ นะ จบเลย แล้วมาดูกัน not for you อยากบอกอะไร เนี่ย สถานการณ์นี้ ทำให้คุณเติบโต มีวุฒิภาวะมากขึ้น คนที่ จบลงที่แบบจบจริงๆเลยมีนะคะ แบบจบเลยไม่ได้ไปต่อนะคะ มี แล้วนี่ไง husband แค่หนึ่งเดียว สามีนะคะ สามี เรามาดูกัน แล้วยังไงต่อ นี่ไงคะ เนี่ย อัศวินขี่ม้าขาว อัศวินขี่ม้าขาวมาแล้ว สามีของคุณนะคะกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ แล้วคุณดูนะ ไพ่ใต้สำรับนี่ pregnancy การตั้งครรภ์ การเริ่มต้นใหม่ คนคนนี้เขาอยากมีบุตรนะคะ อยากมีลูกนะเนี่ย คนคนนี้เนี่ย อัศวินขี่ม้าขาวของคุณ แล้วเขาเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งในตัวเองมากๆเลย นะคะ มั่งคั่งในตัวเองมากๆนะคะ อย่างที่บอกว่าไพ่เนี่ยไม่โกหก เนี่ยเห็นไหมพลังงานที่จบเลยก็มี ใต้ของใต้สำรับ คนที่จบเลยจบจริงๆก็มีนะคะ สถานการณ์ในตอนนี้เนี่ย นะ จบเลยมี จบแล้วกลับมาง้อมีด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วนี่ คุณดูสิ ไพ่ออกมาแบบนี้เลย ไม่ใช่ทุกพลังงานนะ บอกเลยนะคะ คนที่ชมคลิปนี้นะ คุณอาจจะมีพลังงานดึงดูดเข้ามา แต่คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ เป็นสามดาบไปแทรกซ้อนกับความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่แล้วก็ได้ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วคนคนนี้เขาเลือกแล้ว เขาเลือกที่จะไปหา The Empress ของเขาอะไม่ใช่คุณนะคะ ถ้าจะให้ชัวร์เนี่ยแนะนำดูดวงส่วนตัวดีกว่า คลิปนี้ไม่ใช่ทุกคนที่สมหวังนะคะ บอกเลยนะ จริงๆเนี่ย ประตูที่ปิดลงก็ถ้าคนที่ไม่สมหวังปิดแล้วก็คือปิดจบก็คือจบ ถ้าในระยะนี้คุณตัดจบกันไปแล้วเขาไม่ได้ take action ไม่ได้ง้ออะไรคุณ ในระยะ 7-15 วันนี้ ก็ นั่นแหละค่ะ ไม่ใช่ของคุณ not for you นะอยากชัวร์ไหมล่ะ ถ้าอยากชัวร์มาเช็คเลยนะคะ เพราะพลังงานเนี่ยไม่มีโกหกไพ่ไม่มีหลอกลวงแน่นอน เดี๋ยวจะเปิดไพ่ให้ดูจะๆไปเลยแบบเนี้ยว่าดวงคุณเป็นยังไง เขากับคุณเขาเป็นสามีของคุณหรือว่าเขา มี feminine ของเขามีภรรยาศรีภรรยาที่เขารอคอยอยู่เนี่ยเรามาดูกันได้นะคะ เพราะมีในกรณี3ดาบแล้วก็ Devil นะคะโอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ Message for you วันนี้นะคะ คนที่สมหวังแน่นอน มีหนึ่งเดียวอยู่แล้ว หนึ่งเดียวในหัวใจนะคะ แล้วก็คนที่ไม่สมหวังก็มีนะคะ ดูตามบริบทของคุณนะ ถ้าเขาไม่ได้ take action อะไรกับคุณ หรือสถานการณ์ที่เปิดมาเนี่ย คุณฟังแล้วไม่รู้เรื่องเลย ไม่ใช่ของคุณ หรือใช่แค่ครึ่งเดียว นั่นก็ไม่ใช่ของคุณเหมือนกัน not for you นะคะ ไพ่ทั้งหมดที่เปิดมา ถ้าสถานการณ์เป็นคุณที่เป็น the one เป็น the empress ของเขาเป็นคนที่ใช่ ทุกอย่างจะต้องใช่เกิน 90% confirm ค่ะนะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จบความทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ